I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ราชารถเกี่ยวซิ่งพี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันตอนบ่ายแก่ๆพี่น้องแดดเปรียงๆครับ อ่ามาถ่ายรีวิวของอยู่ในรถพี่น้อง อ่ายังบ่ได้ไปส่งยังบ่ได้ประกอบให้เพิ่นพี่น้องเนาะอ่า รถเกี่ยว ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ กับ อ่า วาย เอช แปดสิบสอง ยันบ้าพี่น้อง อ่า จังสิไปใส่เพิ่นพี่น้องเนาะผมก็ยากอยู่นะครับผมไปเห็น <coughs> เบิ่งกกทุเรียนเมื่อนั้นนะพี่น้องเบิ่งสวนทุเรียนแล้ว อ่า ก็เลยได้เบี้ยทุเรียนมาพร้อมพี่น้องเมื่อนั้นนะครับก็เลยเอามา อ่า มาเตรียมดินพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมดิน สองมือแล้วพี่น้องสองมือแล้วครับก็เลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเตรียมดินไถไว้เรียบร้อยตากแดดไว้นะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ที่ออกไปแต่งรถ กลับมาได้แต่งรถจังที่ปลูกทุเรียนพี่น้องวันนี้นะครับ อ่าคิดจากปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะปลูกให้ผู้เฒ่าเพิ่น มีแนวเห็ดดูแลนะพี่น้องเนาะอ่านถ้าเทื่อมันได้กินได้อย่างนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่อง <coughs> อยู่ในรถนี่ก็ สองลูกพี่น้องนะครับของร้อยหาคันหนึ่งแล้วก็ของแปดสอง อ่าคันหนึ่งนะครับ อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นแหละพี่น้องจังสิไปหอดเนาะเดี๋ยวจังสิโทรหาเพิ่นพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิว่าง ว่างอยู่บ่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันมอง เตรียมดินเดี๋ยวสิว่าโอ้ยเว้าไป บ่มาเฮ็ดรถให้บัดนี้ สิว่าเว้าเอาซื่อๆได้พี่น้องผมสิให้ไปเบิ่งหม่องผมเตรียมเตรียมดินพร้อมได้เนาะอันหม่องผมไถนะพี่น้องไถ อ่าไถยกล่องนะพี่น้องเนาะยกล่องคู่บักไงเลยเด้เนาะผมรถไถเอ็มพวกสองผมถื่นแล้วไปเบิ่งเบี้ยยางก่อนพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งหม่องสิปลูกเนาะหม่องเตรียมดินไว้นะ อ่า ไปเบิ่งกันเลยครับไป นี่ครับรถไถ รถไถผมกับเพิ่งออกมาเฮ็ดงาน อ่า สองมื้อนี้พี่น้องเนาะจอดไว้ดนแล้วนะครับก็มีแต่ไปแต่งรถแต่แต่เกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง นี่ครับ อ่า นี่นี่พี่น้องเบี้ยทุเรียน นี่ ก็เมื่อนั้น ไปเบิ่งไปส้มสวนนะพี่น้องไปส้มสวนแล้ว ผัดมันไกลนะพี่น้องเนาะอำเภอสิรินธรกับบ้านผม ก็ไกลกันอยู่เป็นร้อยกิโลนะครับร้อยกว่ากิโลวันนี้ ก็เลยไปฮอดแล้ว ก็เลยเอามานำเลยพี่น้องเนาะนี่ครับใบใหญ่ใบหนาดีนะผมก็เลย ย่านมันเบิดนะพี่น้องเนาะมันเหลืออยู่ อ่าบ่ฮอดร้อยต้นนะครับผมก็เลยเอามานำเลยเนาะเลือกเอาต้นสวยๆมาเลย อ่าอยู่นี่ห้าสิบต้นพี่น้องครับ อ่าทั้งเบิด มองสิปลูก มันสิห้าสิบสองหลุม แต่ว่าผมเอามาเงาะมาสองหลุมนะพี่น้องใส่มาเงาะสองต้นครับ เนาะก็เป็นทุเรียน อ่าหมอนทองพี่น้องนี่นะห้าสิบต้นครับ แล้วก็มีบะเงาะนะพี่น้องสองต้นนะมาปลูกไว้เพื่อเพื่อมันเป็นหน่วยนะ งามอยู่บ่พี่น้องเห็นบ่ครับ ผมว่าต้นอัวดีอยู่นะใบหนาดีใบใหญ่ใบหนาอยู่ดิ ไปพี่น้องไปเบิ้งหลุมบัดนี้ครับ นี่ครับ รถไถผม ไถปีนซ้ายปีนขวาแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ มันเป็นสวนพริกเก่าเด้พี่น้องนี่ครับ นี่สวนพริกเก่า นี่ครับ ผมก็ ไถสามรอบไปแล้วสองรอบสามรอบไถแล้วไถอีกเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ นี่มันก็เป็นคู่นี่นะครับ คือสิใส่ได้เนาะพี่น้องมันว่า เนาะคิดว่าเนาะ มันเป็นกันคู่ใหญ่อยู่เป็นคู่บักใหญ่เลยเด้พี่น้องเนี่ย หกเมตรคูณหกเมตรเด้ครับ นี่ เอ่อระวัง หลุมระวังหลุมนั่นกับหลุมนี่นะพี่น้องหกเมตรนะมาในหลังมันก็ หกเมตรคือกันพี่น้องนะนี่จาก กลาง กลางแปลงนี่แหละพี่น้องเนาะนี่แหละคือหลังมันนี่แหละซื้อกลางนี่ อ่าหกเมตรพี่น้องเนาะผมสิปลูกหกเมตร อ่า หกเมตรคูณแปดเมตรนะพี่น้องนะ นี่ครับ อ่าทั้งระวังร่องมันนี่ ผมวัดมากับกับพื้นที่ผมนะมันได้อยู่สี่ร่องนะพี่น้องผมก็เลยเอาหกเมตรครับ แต่ว่า ทางห้างนี่ผมสิเอาแปดเมตรครับนี่นะ นี่สิปลูก แปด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  แต่ว่าทางสันมันนี่ นะพี่น้องนี่นะครับก็เป็นหกเมตรนะ เดี๋ยวยาวไปเบิ่งทางคนนี้ครับ นี่ นี่ครับ พี่น้อง เห็นไหมครับ ผมกับปาดผานใหญ่ๆผมก็ทื่นลงเลยแล้วนี่นะครับ เอ่อ ตะกี้เป็นหัวไม้มันก็ผุพังไปแล้วมันหักไปแล้วผมซื้อเสาปูนมาพี่น้องนะอ่ามาแต่แต่งรถสักวันสิมาฝังเนาะเอาใส่หลุมเก่ามันนี่แล้วเนาะหลุมเก่ามันอยู่ใส่ก็ถอดไม้ขึ้นถอดไม้เสาหัวขึ้นไม้ไผ่พี่น้องไม้ไผ่ครับ เอาไม้ไผ่ออกกระซุบลงหูเก่ามันเลยนะแล้วลวดน้ำมาใส่ ก็รีบร้อยนะพี่น้องนะครับ เฮ็ดเป็นคู่ใหญ่ไว้พี่น้อง คู่หกเมตรนี่แล้ว ห้าสิบต้นพอดีพี่น้องนี่นี่ครับ พี่น้องคิดว่าเป็นยังไงเนาะจังสี่พี่น้องมันสิใส่ได้อยู่บ่เนาะ เนาะพี่น้อง นี่ครับ ก็สูงเติบอยู่เด้พี่น้องนี่นะ ผมว่ามันก็เลยหัวเข่ามาแล้วครับ จากล่องขึ้นไปนะครับ นี่ นี่ครับ ผมว่ามันสูงเติบอยู่ได้ครับเนาะ เห็นบ่ครับ อ่าเวลาฝนตกมาน้ำจะบ่ได้ขังน้ำจะลงไปน้ำร่องนี่พี่น้องครับ นี่ลงไปให้น้าพุ่นปัดเลยครับ แต่ว่ามึงนี่หดน้ำไปสักก่อนพี่น้อง <coughs> นี่ครับ อันนี้ก็ที่ไถเด้ ห้าสิบต้นนะรวมทั้งตัวนี้พร้อมเด้ นี่ มันเป็นดินแกนมองนี่มันขอกงัวเก่านะพี่น้องนี่ครับ นี่มันแกน <coughs> ตัวนั้นมัน มันได้ปลูกหญ้านะตอนนั้นผมปลูกหญ้ามันหดหญ้าซุมือซุมือมันเลย ดินมันยังเปียกอยู่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นคอกงัว ก็ลืมบอกพี่น้องนะผมขายงัวไปแล้วครับนี่คอกห้างครับ บ่ไหวนะพี่น้องงัวมัน เลี้ยงไปก็มีแต่เจ็บครับเจ็บพี่น้องเอ้ยเนาะขาดทุนครับ หาหญ้าหาหยังให้กินแล้วก็ ไปขายราคากับบุมีพี่น้องเนาะ ค่าสมงัวกับแพงครับวันนี้ถ้าเอาลูกมัน เพื่อจะได้ขายลูกก่อนมาขายลูกก็ขายถึกๆนึงนะพี่น้องมันก็บ่คุ้มค่านะ ก็เลยยกออกไปเลยเนาะก็เลยมาปลูกทุเรียนแทนนี่พี่น้องนะ ตัวนี้ดินแก้นนะ ตัวนี้ผมหดน้ำเมื่อคืนนี่ครับต้องหดก่อนเด้ ผมบ่มีพันสามนะพี่น้องผมมีแต่พันเจ็ดนะครับไทยเขาบ่เลิกปานใดเด้ นะดินแกนเดี๋ยวมาแรงกับคนอีก เนาะมื้ออื่นนี่ก็จะเดินซ้ายได้พี่น้องเนาะ สิให้ผู้เฒ่า หดจักสองสามมือสี่มือกลับมาคนแล้วกลับมาแต่แต่งรถจะมาไถ อันนั้นก็ไถไว้ตากแดดไว้เลยพี่น้องตอนนั้นนี่หญ้านะครับ ตอนนั้นผมเดินปลูกหญ้าผมนะ มีแต่เงาหญ้าเงาใหญ่นะผมไถไถโค้มไปเลยนะพี่น้อง นะครับ กะมื้อน มื้อนก็สิไป อ่า ยางซุ้มหน่อยก่อนพี่น้องรถกองทุนหมู่บ้านนะครับรถหนุกลุ่มหน้าแป้งใหญ่ รถผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ไปตรวจเช็คให้เพิ่นมานั่นแหละเพิ่นเอาเกี่ยวดันเลดนะครับ เอาอยู่เฮ็ดอยู่หันมื้ออื่นแล้วก็จังสิเดินซ้ายไปอีกเนาะจังสิต่อไปอีกเป็นอ่าจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องเนาะ อ่ารถเก้าสามป้ายแดงเก้าสาม จี แล้วก็ รถยันมาแปดสิบสองแรงนะพี่น้องเพิ่นใส่เกี่ยวดันเซตเลด ก็ จังกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะว่าผมสิไปจังไดมาจังไดแน่เนาะผมก็สิถ่ายนั่นๆนี่ๆให้เบิ่งเด้เนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายหม่องสิปลูกทุเรียนให้เบิ่งเนาะอ่าผมบ่ได้ออกไปเต้งรถเด้สิว่าผมเฮ็ดหยังอยู่จังซี่นะผู้จองคิวมาก็ว่า ผมบ่ได้นอนอยู่เด้อพี่น้องนะผมเฮ็ดเวียกครับ ผมยากหลายผมเอาเบี้ยทุเรียนมาผมก็ต้องมาเฮ็ดหม่องที่ปลูกก่อนนะผมต้องเตรียมดินไว้แล้วก็พักดินไว้นะพี่น้องเนาะเตรียมดินไว้แล้วก็ปล่อยให้มันแดดเผาแดดหยังมันนี่มันขาวแล้วพี่น้องนะไถแป๊บเดียวนึงนะขาวแล้วเริ่มขาวแล้วดินนะ นี่ดินเปียกๆได้นี่ผมไถนะ นี่ครับเนาะเอาสิได้ปิดคลิปพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมราชารถเกี่ยวซิ่งมีกำลังใจให้คลิปอ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องไป เรื่อยๆเด้เนาะจัง เบิ่งว่าผมสิไปจังไดมาจังไดพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง จังพ้อกันเจอกันที่ไม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ